มาอยู่นะหัวหน้าน่ะหัวหน้าหน่วยหกน่ะ
ว้าวหัวหน้าสตรีหันเพิ่นมาคูหน่วยได้เป็นหน่วยหกเพิ่นบ่เห็นเพิ่นมา
ยังค่าน้ ท่านหมอเวอยังค่าน้ำท่านหมอเวอยังค่าน้ำหวยเพิ่นมาบ่ได้
เพิ่นมาแต่เวียงไง เพิ่นอยากระบายแหน่จักหน่อย
เป็นจะได้หัวหน้าหน่วยหกอันน้ำท่วม
มาเด้อหัวหน้าหน่วยหกเอ้ยมาเด้
หัวหน้า
ว่าว่า
อ
หัวหน้าหน่วยหกอยู่ไสเนาะเพิ่นว่า
น้ำท่วมมาบ่
น้ำท่วมดังมันบอก
มาเด้อมาเด้อ
พุ่น แม่ครัวกับแม่ครัวหน่วยหกนี่มีแต่คนอุดมสมบูรณ์
เก่งได้ จะเริ่มอาหารไปยังนี่หน่วยหก
แต่ละคนจะเบิ้งจะนี่หัวหน้าหนึ่ง
ก็จะเพิ่นมาว่าสิขาด
ผู้นั้นแหงบ่ว่ามันบอก
ขนาดนี้ไปบำรุงมาแต่เวียงแล้วนี่ได นี่ ลูกน้องเพิ่นนั่นน่ะ คุณ
อันลูกน้องคือแดงๆแล้วลูกน้องคือน้อยกัน
นับแต่ผู้เสื้อแดงนี่เป็นมาตามลำดับลำดับ
เจ๊ให้เขาไปหาน่ะ ละ เจ้าขึ้นมายังมื้อเนี่ย โอ้ย ตอบหน่อยที ฮะ โอ้ยก็โหดแล้วบัดผลบ่อยากเว้านี่เนาะ ความอุดมสมบูรณ์ของหน่วยหกเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ มื้อนี้แม่ครัวหน่วยหกเฮ็ดกิน ถ้าเบิ่งก็ตอนกินพุ่นละ แซ่บหรือบ่แซ่บจังสิบอกอีกเทื่อนึงเด้อ
สมบัติกินหมูได้มื้อนี้มาซื้อ แม่แม่
สม
กินหมู
ครัวก็เออ
ย่านแซ่บไปสิแซ่บยี่ดอกสมมีแต่คนสมบูรณ์อยู่ในหกนะ เออ
เอาเว้าบัดนี้เอาประกาศหาอีกนะ
ประกาศเลยดิ
ประกาศแล้วบ่โอ้
ว่าดุหลาย
มื้อนี้ก็ว่าสิปิดจบรายการนะมื้อนี้ได้มื้อนี้วันเสาร์เด้อพี่น้องเอ้ย ว่าจะเอาให้แล้วได้อมื้อนี้เด้อ
เอาให้แล้วเอาให้แล้วเอาให้แล้ว
เออ
กินกาแฟก่อน
อ่า นั่งพักผ่อนกินกาแฟ มาเป็นรุ่นเป็นรุ่นได้ได้ อ้าว สร้าง สร้างนักสร้างแนะ ห้อง ใกล้ใกล้ที่สมบูรณ์โอ้ยเสียงนี่ก็พอแล้วเนาะ เอาพอประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเสียงดังแห้งไหล เสียงกบดัง ว่ามันกบห้องนั่นไง